โอ้ย มาขุดปูมื้อนี้ พี่
เออ
มันค่ำแล้ว คือนานขึ้นไปแต่ไปเอางัวเข้าคอก
เออ เออ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
ค่ำแล้ว ได้หลายบ่ล่ะ
โอ้ย พอได้ใส่แลงอยู่
มาขุดปูตั้งแต่เว็นเท่าค่ำ บอกว่าจะอยู่ค่ำเอางัวเข้าคอก พุ้นล่ะ ไปเอาไล่งัวเข้าคอกพุ้นล่ะ โอ้ย ได้หลายบ่
พอได้ใส่แลงอยู่มื้อนี้
โอ้ย พากันมาขุดปู
นี่ล่ะอยู่ไฮ่อยู่
อยู่ไฮ่อยู่นา
เลี้ยงงัวไปนำก็กลนกะปูไปนำ
อยู่ไฮ่นี่มันนั่น อยู่ทางพุ้นฮูหลายอยู่เด้ คือบ่ไปเบิ่ง มื้อลุน มื้อลุนจั่งมากลนซะ ค่ำแล้ว ไปเอางัวเข้าคอกไป ค่ำแล้วเนาะ ไปเอางัวเข้าคอก ทางบ้านพี่น้องเป็นไดเนาะจ้า มีปูหลายบ่ ฮูปูหลายบ่ แล้วเบิ่ง เฟียงก็บ่ทันได้อัด เกี่ยวข้าวแล้วเฟียงก็เต็มอยู่ ทันได้อัดเนาะ รอรถอัดฟางมาอัดให้ รถพี่ชาย เพิ่นว่าสิมาอัดให้ แต่ก็ทันได้มา พุ้นล่ะพี่ งัวน้อยสิไปเข้าสวนแล้วเด้พุ้น ตะวันกำลังตกดินเนาะ ทุ่งนายามแลง เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เบิ่งทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศดีคักเนาะ บรรยากาศดีๆ อยู่ทุ่งนายามแลง ตะวัน ย้อนแสงแหน่จักหน่อย ตะวันกำลังสิตกดิน พู้น พากันมาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะ งัวกำลังกินหญ้าอยู่ฝั่งพุ้น วิวธรรมชาติอีสานบ้านเฮา ยามแลงวิวก็สวยงาม ตะวันกำลังสิตกดิน ธรรมชาติ อยู่ทุ่งนาบ้านเฮางามค่ะพี่น้องเบิ่ง เกี่ยวข้าวแล้ว เหลียวไปทางไหนก็ว่างเปล่า จากทุ่งนาสีเขียวเป็นทุ่งนาสีทอง จากทุ่งนาสีทองเกี่ยวข้าวออกแล้วก็สิเป็นทุ่งนาว่างเปล่า มีแต่ตอฟาง คอยมาเลี้ยงงัวเนาะ เอางัวมาหากินหญ้า เบิ่งพี่น้อง งัวน้อยก็กินเฟียงเต็มปากอยู่ อย่างมีความสุข บ่ต้องการอิหยังมากมายเนาะ อยู่บ้านเฮา บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานั่นล่ะ แต่ว่าอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาเนาะ อยู่ไสก็บ่มีความสุขคืออยู่บ้านเฮา แม่นว่าไปอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัด หรืออยู่ไสก็ซ่าง ก็สิบ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาดีสุดแล้ว ใช้ชีวิตแบบพอเพียง บ้านก็บ่ต้องเช่า ข้าวก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ช่วงนี้ข้าวขึ้นเล้าใหม่ ข้าวก็สิเต็มเล้าเนาะพี่น้อง บ่อึดข้าวกิน อึดตั้งแต่เงินเท่านั้นล่ะ <laughs> อุ้ย เบิ่งนางกินเฟียง ปุ้มกินว่าซั่น เป็นตาฮักพี่น้อง นี่ล่ะชีวิตของคนอีสานเนาะพี่น้อง อยู่แบบพอเพียง ถึงเวลาหน้าแล้งก็คือเลี้ยงงัว ผู้ใดมีงานก็ไปเฮ็ดเนาะ ผู้ใดบ่มีงานก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหลาน ให้ลูกให้หลานไปหาเงิน แต่ว่าช่วงนี้เนาะ อยู่ไสก็สิบรรยากาศก็สิบ่คืออยู่บ้านเฮา บรรยากาศสวยงาม สวยงามบ่ งัวน้อยกำลังกินเฟียง เบิ่งเปียง บรรยากาศดีดี สำนึกรักบ้านเกิดเนาะพี่น้อง อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ทางไกล เห็นคลิปนี้แล้วคิดฮอดบ้านบ่น้อ นี่แหละอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ